เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเนตรครับ เขาเจอเหตุการณ์แปลกๆในตอนที่เขาไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยาครับ เรื่องจะเป็นยังไง จะหลอนขนาดไหน เราไปติดตามรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2560 คุณเนตรนะครับ จะเดินทางไปทำธุระที่จังหวัดนนทบุรี แต่เขาอยากจะแวะเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์ที่จังหวัดอยุธยาก่อน เธอก็เลยขับรถไปหาโรงแรม แล้วเธอก็ไปเจอโรงแรมโรงแรมหนึ่งครับ เป็นโรงแรมใหญ่เลยทีเดียว ห้องพักสะอาดสะอ้าน พนักงานพูดจาดี บริการดี เธอรู้สึกประทับใจ และก็กะว่าจะพักที่นี่สัก 2-3 คืน เธอได้พักอยู่ที่ชั้น 3 ขอไม่บอกชื่อโรงแรมและหมายเลขห้องนะครับ เพราะทุกวันนี้โรงแรมแห่งนี้ก็ยังเปิดให้บริการอยู่ครับ ภายในห้องสะอาดเรียบร้อย การแต่งห้องจะออกแนวสไตล์ต่างประเทศ มองไปรอบๆห้องก็เหมือนว่าเราได้พักอยู่ต่างประเทศจริงๆ พอเธอเข้าไปในห้องพัก เธอก็เอากระเป๋าวางไว้บนเตียง เนื่องจากครั้งนี้เธอได้เดินทางคนเดียว แต่ห้องที่เธอได้นะครับ เป็นเตียงคู่ เธอก็เลยเอากระเป๋าวางไว้อีกเตียงหนึ่ง แล้วเธอก็ออกไปหาอะไรทาน พอเธอทานข้าวเสร็จเธอก็กลับมาที่ห้องพักเลยครับ ตอนนั้นเวลาน่าจะประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆแล้ว เธอก็กำลังจะอาบน้ำ เธอก็กะว่าจะไปหยิบชุดนอนที่อยู่ในกระเป๋าที่วางอยู่บนเตียงอีกเตียงหนึ่ง แต่เธอกลับพบว่ากระเป๋าของเธอไม่ได้อยู่บนเตียงนั้นแล้ว แล้วเธอก็เห็นว่ากระเป๋าของเธอน่ะวางอยู่ข้างล่าง ชิดกับผนังห้องเลยครับ ตอนนั้นเธอก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือก่อนที่เราจะออกจากห้องเนี่ย เราได้ย้ายกระเป๋าลงมาวางไว้ข้างล่างวะ เธอก็ได้แต่คิด แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก แล้วเธอก็หยิบกระเป๋าขึ้นมาวางไว้บนเตียงเหมือนเดิม เธอก็หยิบเอาเสื้อผ้าของใช้ต่างๆออกมาวางไว้บนเตียง แล้วเธอก็เข้าไปอาบน้ำ พอเธออาบน้ำเสร็จ เธอก็ออกมาหยิบครีม หยิบของใช้ต่างๆ ที่วางไว้บนเตียงนะมาใช้ตามปกติ พอเธอทาครีม หวีผม ใช้อะไรเสร็จแล้ว เธอก็เอาของทั้งหมดนั้นวางไว้บนเตียงเหมือนเดิม เพราะเธอคิดว่าของพวกนี้มันจำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว ยังไม่ต้องเก็บก็ได้ แล้วเธอก็นอนหลับไปอีกเตียงหนึ่ง พอเวลาผ่านไปสักพัก เหมือนเธอผล็อยหลับไป เวลาก็น่าจะประมาณตีสองกว่าๆเธอรู้สึกว่าเหมือนเธอจะปวดฉี่ อยากเข้าห้องน้ำ เธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ตอนนั้นเธอจำได้ว่า เธอนอนในท่าตะแคงข้าง หันหน้าไปที่เตียงอีกเตียงหนึ่งที่เธอวางกระเป๋า แล้วก็วางของไว้ แต่สิ่งที่เธอเห็นบนเตียงนั้นก็คือ เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ ใส่ชุดนอนสีขาวซีดๆเก่าๆ ผมยาว นอนอยู่บนเตียงนั้น แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหันหน้ามายิ้มให้เธอ รอยยิ้มของผู้หญิงคนนั้นเธอจำได้ว่า มันช่างน่ากลัว น่าสยดสยอง หลอนจนเธอขนลุกไปหมดทั้งตัว เธอพยายามจะลุกขึ้นมาจากเตียง แต่เธอก็ลุกไม่ได้ มือเท้าแข็งไปหมดทั้งตัวเลย ขนาดว่าเธอจะหลับตา เพราะไม่อยากจะเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นแล้ว แต่เธอก็หลับตาไม่ได้ ตอนนั้นเธอกลัวมาก แต่ไม่รู้จะทำยังไงให้หลุดออกมาจากเหตุการณ์นั้นได้ จนในที่สุด เธอก็ฉี่แตกราดกางเกงที่เป็นชุดนอนของเธอเลยครับ เชื่อไหมครับว่า หลังจากที่เธอฉี่ราดกางเกง ทุกๆอย่างก็เป็นปกติ ผีผู้หญิงคนนั้นก็หายไป แล้วเธอเองก็รู้สึกตัวและมีสติเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เธอเห็นหลังจากนั้นก็คือ ของทุกๆอย่างที่วางอยู่บนเตียง มันตกมากองอยู่ข้างล่างหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้า ครีม ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ มันลงมากองอยู่ข้างล่างกันหมดเลย หลังจากนั้น เธอก็เก็บของ เก็บกระเป๋า แล้วเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนี้ทันทีครับ แล้วเธอก็เดินทางไปทำธุระที่จังหวัดนนทบุรีในตอนนั้นเลย ไม่ได้แวะเที่ยวที่จังหวัดอยุธยาเลยครับ